คุณสมชัยเขาให้ข้อมูลดังต่อไปนี้ ซึ่งอันนี้มันเป็นแนวแบบ มันเป็นแนวเหมือนข่าวสนุกสนุกนะฮะ แต่ว่ามันเป็นการโพสต์ Facebook ของคุณสมชัย ซึ่งเขาตั้งใจโพสต์นะอย่างจริงจังนะ แต่พออ่านแล้วมันดูเหมือนแบบ มันฮาดีอะนะฮะ ซึ่งก็ทำให้อาจจะทำให้หลายคนอยากเป็นทหาร เพราะว่า ถ้าเป็นหน่วยงานอื่นกว่าคุณจะได้นั่ง S Class เนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น S 500 หรือเมื่อก่อน หรือเป็น S 400 หรือเมื่อก่อน ผมยังจำได้ในสมัยวัยเด็กเมื่อก่อนรถประจำตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ ในหน่วยงานของรัฐ แล้วก็ใน บริษัทเอกชนที่มีรายได้สูงๆอะไรเงี้ยรถประจำตำแหน่งเนี่ยจะเป็น ก็เป็น Mercedes-Benz นี่แหละเป็นรถ Benz นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยแต่เมื่อก่อนมันมี SEL ใช่ไหมรุ่น500 SEL อะไรเงี้ย300 ก็มี SEL มันไม่ใช่ S เฉยๆมัน SEL นะฮะ แล้วก็แต่เมื่อก่อนในสมัยผมเด็กๆเนี่ย มันไม่มี BMW ตัวท็อป ที่มาแข่งกับเบนซ์นะมันไม่มีซีรีส์7มาแข่งกับเบนซ์ ซีรีส์7นี่มันมาในภายหลังแล้วมันก็มาด้วยจมูกโด่งเต็มที่อะไรเงี้ยโดยเฉพาะไอ้ สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดของ BM เนี่ยจมูกโด่งมากเลยนะฮะ ที่ผมบ่นจมูกโด่งมากนี่ไม่ได้แปลว่าไม่อยากนั่งนะฮะอยากนั่งเหมือนกันนะฮะแต่มันก็แพงเวอร์แต่ว่ารถซึ่งมันเป็นที่นิยมของคนที่เป็นมนุษย์โบราณที่สุดเนี่ยสำหรับรถประจำตำแหน่งเนี่ยมันคือ S-Class นะฮะเมื่อก่อนเด็กๆเขาจะเรียกว่ารุ่น S Benz 500 SEL คนไหนได้นั่ง 500 SEL คือเท่ สมัยนู้นก็ไม่มี Maybach มั้งหรือมีแต่ว่ามันแทบจะไม่เคยเจอใครที่มี Maybach คราวนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าไปไปมาอ่านข่าวนี้แล้วทำให้คนอาจจะอยากเป็นทหารก็คือว่าในบริษัทเอกชนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ใช่ส่วนใหญ่บริษัทเอกชนแทบจะทั้งหมดเลยผมคิดว่าไม่มีข้อยกเว้นเลยต่อให้บริษัทเป็นบริษัทระดับแบบโอ้โหรายได้สูงจริงๆอ่ะคุณจะไม่ได้นั่งรถประจำตำแหน่งนะฮะที่เป็นรถเบนซ์ S-Class นะยกเว้นคุณเป็นระดับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร หรือ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ คุณต้องเป็น Vice President น่ะถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆเลยนะผมพูดถึงบริษัทซึ่งอยู่ในตลาดหุ้นหรือไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้นแต่ว่า รายได้สูงอะไรเงี้ยคุณต้องเป็นระดับเจ้าของหรือประธาน หรือ CEO หรือ VP Executive VP นะไม่ใช่ VP ธรรมดา <laughs> Executive VP อะไรเงี้ยคุณถึงจะได้มีโอกาสอาจจะนั่งเบนซ์ แล้วถ้าเป็นหน่วยงานรัฐเนี่ยมันต้องระดับรัฐมนตรี หรือไม่ก็คือระดับ รองจากรัฐมนตรีลงมาในกระทรวงอะระดับปลัดอะ ระดับปลัด คราวนี้ปรากฏว่าของกองทัพเนี่ยนะฮะ มันไม่ถือว่าเป็นรถตำแหน่งไง เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นห้าเสือทบเนี่ย แล้วได้นั่ง S-Class เนี่ยนะฮะ ไม่ได้เป็น5เสือทบแล้วได้นั่ง S-Class ได้นะแสดงว่าคุณมีงบซื้อ S-Class เยอะมาก เพราะว่าเอาตามคอนเซปต์แล้วจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเฉพาะปลัดกระทรวงกลาโหมที่ได้นั่ง S-Class ผบ.เหล่าทัพไม่ต้องนั่งได้ซ้ำไป แต่ว่าเท่าที่ผมเคยเจอเนี่ย มันไม่ใช่แค่ผบ.เหล่าทัพได้นั่งอ่ะผู้ช่วยผบ.ทบ.ก็ได้นั่งเสทบ.ก็ได้นั่งรองผบ.ทบ.ก็ได้นั่ง นะมันมีเยอะมากคราวนี้ ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าจะทำให้คนอยากเป็นทหารแล้วเพราะว่าพอโตขึ้นมาแล้วพอมีตำแหน่งซึ่งค่อนข้างสูงเนี่ย มันมีรถ ควบคุมการสั่งการรออยู่ซึ่งไม่ใช่รถประจำตำแหน่งแต่ว่าเป็น S-Class นะฮะ คุณสมชัยศรีสุทธิยากรเขาสรุปอย่างนี้ คำตอบจากกองทัพมีดังต่อไปนี้รถเบนซ์ S500 ที่นายทหารระดับสูงใช้เนี่ยมันไม่ใช่รถประจำตำแหน่งแต่เรียกว่ารถควบคุมการสั่งการ เป็นรถสมรรถนะสูงที่ใช้งบปกติจัดซื้อโดยต้องทำการตกลงกับสำนักงบประมาณเป็นรายการไป รถควบคุมการสั่งการมันเหมือนกำลังรบอยู่อะแล้วไปสั่งรถถังมา ถ้าอย่างนั้นอะมันเหมือนมันมีนัยยะเหมือนอย่างนั้นนะรถควบคุมการสั่งการ อันนี้คือนั่งข้างในฮะแล้วสั่งการทางโทรศัพท์นะฮะ คือถ้ามีสงครามอยู่แล้วซื้อ รถถังแล้วเอาไว้ใช้ควบคุมการสั่งการสู้รบอันนั้นค่อย เข้ากับบริบทการเป็นทหารนะฮะคราวนี้ ส่วนอัตราค่าตอบแทนเหมาจ่ายแทนค่ารถประจำตำแหน่งของนายทหารมีอัตราตามกฎเกณฑ์ของกระทรวงการคลัง นะฮะพันเอกพิเศษได้เท่านี้พลตรีได้เท่านี้พลโทได้เท่านี้โอเค คุณสมชัยเขาบอกว่าแปลว่านายทหารระดับสูงจะมีรถคันหนึ่งเป็นรถประจำตำแหน่งสเปคราชการอีกคันก็จะเป็นรถซึ่งเรียกว่าควบคุมการสั่งการซึ่งก็อาจจะเป็นรถหรู อ๋อคุณสมชัยเขาก็เลยขอให้มีการส่งจำนวนรถควบคุมการสั่งการทั้งหมดว่ามีจำนวนเท่าใด โดยจัดซื้อโดยการเปลี่ยนแปลงรายการงบประมาณใดบ้าง แม้อัตราค่าตอบแทนเหมาจ่ายแทนรถประจำตำแหน่งจะเป็นไปตามระเบียบราชการแต่การเทียบตำแหน่งของกองทัพกับพลเรือนให้กองทัพมีจำนวนตำแหน่งที่ต้องจ่ายมากมากกว่ามากเช่นกระทรวง มีปลัดกระทรวงได้1คนแต่กองทัพ เทียบเท่าพลโทขึ้นไปดังนั้น กองทัพสามารถเบิกได้ เยอะกว่า คุณสมชัยเขามี ฉบับเต็มซึ่งเขาเขียนนะฮะประเด็นนี้น่าสนใจคือว่ามันเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่า ในระบบราชการไทยเนี่ยกระทรวงกลาโหมเนี่ย ใหญ่สุดใช่ไหมแล้วเมื่อกระทรวงกลาโหมใหญ่สุดเนี่ยในกองทัพเหล่าทัพหนึ่งอ่ะมันเทียบเท่าหนึ่งกระทรวง เพราะฉะนั้นโดย concept ของ real politics ในเมืองไทย ในแบบที่กองทัพใหญ่สุดเนี่ย แล้วผบ.ทบ.เนี่ยเทียบเท่านายกผบ.ทบ.เทียบเท่านายกหรือผบ.ทบ.เทียบเท่ารัฐมนตรีเนี่ย หรือผบ.ทบ.เทียบเท่าปลัดเนี่ย เหล่าทัพหนึ่งอ่ะคือเทียบเท่าหนึ่งกระทรวง แต่ถ้าผมเทียบอย่างนั้นเนี่ยมันก็ใหญ่ไม่พอเพราะจริงๆแล้วเหล่าทัพหนึ่งเหล่าทัพเนี่ยมันใหญ่กว่าหนึ่งกระทรวง เพราะฉะนั้นผบ.ทบ.เนี่ยไม่ได้เทียบเท่าปลัดผบ.ทบ.เนี่ยเทียบเท่า รัฐมนตรีผบ.ทบ.เทียบเท่ารัฐมนตรี แล้วก็ผู้ช่วยผบ.ทบ.ก็เหมือนรัฐมนตรีช่วย เพราะ5เสือทบเนี่ยก็จะมี S-Class หมดเลย เป็นรถควบคุมการสั่งการที่ผมพูดนี่ผมไม่ได้ประชดนะฮะผมไม่ได้พูดเล่นๆนะก็มันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ ก็ real politics ในการเมืองไทยเนี่ยเหล่าทัพหนึ่งเหล่าทัพกับเทียบเท่าหนึ่งกระทรวงอ่ะ แล้วผบ.ทบ.ก็เทียบเท่ารัฐมนตรีอ่ะ นะฮะผู้ช่วยผบ.ทบ.ก็เทียบเท่ารัฐมนตรีช่วยอ่ะถ้าดูรถประจำตำแหน่งนะ ถ้าดูรถประจำตำแหน่งนะฮะ โดยศักดิ์ศรีและฐานะในสังคม รัฐมนตรีจริงๆเล็กกว่าผบ.ทบ.นะ ฮะ โอเค ผมจบรายการที่แค่นั้นแล้วกันนะฮะ <laughs> ผมว่าชัดเจนดีสวัสดีครับ